สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวสามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนนะครับ วันนี้เรามาถึงตอนที่ 7 แล้ว เป็นช่วงที่โอ้โหการเมืองในวังนี่ร้อนแรงสุดๆเลยครับ ยุคตั๋งโต๊ะครองอำนาจ คือเราจะดูกันว่าอำนาจของตั๋งโต๊ะมันขนาดไหน ความโหดเหี้ยมเป็นยังไง แล้วก็แผนของอ้องอุ้นที่ใช้เตียวเสียนเป็นตัวเดินเรื่องเนี่ยมันซับซ้อนยังไงบ้าง
ค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นการขับเคี่ยวกันด้วยกลยุทธ์จริง ๆ ค่ะ การชิงไหวชิงพริบ แล้วก็ผลที่ตามมาจากการตัดสินใจของแต่ละคนนี่น่าติดตามมาก
ครับ เริ่มที่ตั๋งโต๊ะก่อนเลย พอซุนเขียนตายไปเนี่ยเหมือนแกจะยิ่งเหลืองอำนาจนะครับ ตั้งตัวเองเป็นซ่องพ่อหรือพ่อบุญธรรมฮ่องเต้เลยนะ
อือหือ
แล้วก็สร้างเมืองใหม่ มิอู่แบบอลังการงานสร้างมาก สะสมเสบียงทรัพย์สินนางสนมได้ยินว่า 800 คนเลย
โห เยอะมากนะคะ แต่ความฟุ่มเฟือยนี่ก็เรื่องหนึ่งนะคะ ที่น่ากลัวกว่าคือวิธีการปกครองของเขาที่ใช้ความโหดร้ายนำเลย
ใช่ครับ
อย่างที่แบบทรมานเชลยให้ขุนนางดูสดๆเนี่ย ตัดแขนตัดขา โยนลงกระทะเดือดๆกลางงานเลี้ยงเลยนะคะ
โหดมาก
หรือว่าสั่งฆ่าเตียวอุ่นกลางที่ประชุมแค่เพราะไม่เห็นด้วย คือมันเป็นการปกครองด้วยความกลัวชัดเจนมากๆค่ะ
เจอแบบนี้เข้าไป ขุนนางอย่างอ้องอุ่นก็คงจะแบบ อึดอัดทนไม่ไหวใช่ไหมครับ จนไปเจอเตียวเสียนในสวนเข้า
ค่ะ จุดนี้แหละค่ะที่เป็นจุดเปลี่ยนอ้องอุ้นมองเห็นโอกาสทันที
ครับ
คือเขาไม่ได้มองแค่ว่าเตียวเสียนสวยนะคะ แต่มองว่าจะใช้เตียวเสียนเนี่ยเป็นเครื่องมือยังไงให้ตั๋งโต๊ะกับลิโป้ลูกบุญธรรมคนโปรดเนี่ยแตกข้อกัน
แผนหญิงงาม
ใช่ค่ะ แผนสาวงามหรือเหมยเหรินจี้ เล่นกับจุดอ่อนเรื่องกิเลสตัณหาของทั้งสองคนเลย ใช้คนที่ควรจะรักกันมาตีกันเอง นี่คือความแยบยลของแผนนี้ค่ะ
แล้วก็ต้องนับถือใจเตียวเสียนจริงๆนะครับที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อบ้านเมืองเพื่อตอบแทนบุญคุณอ้องอุ่นด้วย พอได้ไอเดียแล้วอ้องอุ่นก็ไม่รอช้าเลยครับเริ่มจากไปผูกมิตรกับลิโป้ก่อนเอาหมวกทองคำไปให้เป็นของขวัญ
อ๋อค่ะค่ะ ต้องซื้อใจก่อน
ใช่ครับแล้วก็ จัดฉากเลยให้ลิโป้ได้เจอเตียวเสียน พอบอกว่าจะยกให้ลิโป้นี่คือแบบปิ๊งเลยหลงรักทันที จากนั้นก็ไปเชิญตั๋งโต๊ะมาที่บ้านบ้าง จัดเลี้ยงใหญ่โตโอ้โหยกยอปอปั้นสารพัด
ค่ะ
แล้วก็ให้เตียวเสียนออกมาไร่รำปรนนิบัติ ตั๋งโต๊ะก็ไม่รอดครับติดกับหลงเสน่ห์เข้าเต็มๆ
อืม แล้วอ้องอุ้นก็
คืนนั้นเลยครับอ้องอุ้นส่งตัวเตียวเสียนไปให้ตั๋งโต๊ะเลยทันที
ความซับซ้อนมันอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ พอลิโป้รู้เรื่องมาทวง อ้องอุ้นทำยังไงคะ
อ้องอุ้นนี่แก้ตัวเก่งมากครับบอกว่า ที่ตั๋งโต๊ะรับตัวไปเนี่ย ไม่ใช่จะเอาไปเองนะ แต่จะเอาไปเตรียมจัดงานแต่งที่จวน ให้มันยิ่งใหญ่สมเกียรติลิโป้ว่าที่ลูกเขย
โอ้โห ปั่นเก่งมากค่ะ
ครับลิโป้ก็เลยแบบคลายความโกรธลงไปบ้าง แต่ก็คงเริ่มเอะใจแล้วแหละว่ามันยังไงกันแน่
แต่สุดท้ายความจริงก็คือความจริงนะคะ ลิโป้ก็รู้จนได้ว่าตั๋งโต๊ะรับเตียวเสียนเป็นเมียน้อยไปแล้วจริง
ครับพอรู้ความจริงบวกกับได้แอบไปเจอเตียวเสียนอีก แล้วเตียวเสียนก็เล่นละครเก่งมากทำท่าเศร้าเหมือนถูกบังคับขืนใจ
ๆ ค่ะ
ลิโป้นี่คือแบบทั้งหึงทั้งแค้นเลยทีนี้ แล้วมันก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ตั๋งโต๊ะมาเห็นลิโป้กำลังแอบมองเตียวเสียนอยู่พอดี
อ้าวซวยเลย
ใช่ครับ แล้วเตียวเสียนก็ฉวยโอกาสเลย ใส่ไฟเป่าหูตั๋งโต๊ะว่าโดนลิโป้ลวนลาม
โห ผู้หญิงนี่น่ากลัวนะคะ
ตั๋งโต๊ะก็ยิ่งโกรธลิโป้ใหญ่เลยครับ ถึงขั้นคิดจะย้ายไปอยู่เมืองมีอูเลย จะได้ตัดปัญหาไป
จังหวะนี้ล่ะค่ะ ที่อ้องอุ้นเข้ามาพอดี
ใช่ครับ จังหวะเหมาะมาก
ค่ะ เข้ามาตอกริมเลย ไม่ใช่แค่ยุยงธรรมดานะคะ แต่ขยี้ปมเรื่องศักดิ์ศรีเลย ว่าตั๋งโต๊ะเนี่ยไม่เคยเห็นลิโป้เป็นลูกจริง ๆ หรอก ขนาดผู้หญิงที่สัญญาว่าจะให้ยังมาแย่งไปเลย
กระตุ้นแรงมาก
ค่ะ กระตุ้นให้ลิโป้เลือกว่าจะยอมเสียศักดิ์ศรี หรือจะลุกขึ้นมาจัดการเพื่อบ้านเมืองเพื่อตัวเอง จนสุดท้ายลิโป้ก็ตัดสินใจค่ะว่าต้องลงมือ ทีนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการวางแผนลอบสังหารแล้วค่ะ อ้องอุ้นก็ไปร่วมมือกับขุนนางคนอื่นๆ แล้วก็ใช้ลิเซอร์ ซึ่งเป็นคนสนิทของลิโป้นั่นแหละ แต่กำลังน้อยใจตั๋งโต๊ะอยู่พอดี
อ๋อ ใช่ใช่
การปลอมไปล่อตั๋งโต๊ะให้เข้ามาในวัง อ้างว่าฮ่องเต้จะสละราชสมบัติให้แล้ว
โอ้โห เหยื่อล่อชั้นดีเลยนะครับ ความโลภบังตาแท้ๆ แต่ระหว่างทางเข้าวังนี่ก็มีลางบอกเหตุแปลกๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ทั้งเพลรถหัก ม้าพยศ เด็กๆก็มาร้องเพลงอะไรแปลกๆ เป็นนัยยะ
ใช่ค่ะ แต่ลิโซก็เก่งนะคะ แก้สถานการณ์กลบเกลื่อนไปได้เรื่อย
ครับ ตั๋งโต๊ะก็เลยอาจจะไม่ได้เอะใจมาก เพราะความโลภความทะนงตัวมันบังตาอยู่
ๆ ค่ะ จนกระทั่งไปถึงประตูวัง
ครับ พอถึงประตูวัง อ้องอุ้นก็ให้สัญญาณเลย ทหารกรูออกมาล้อมจับ ตั๋งโต๊ะก็รู้ตัวตอนนั้นแหละครับ แต่ไม่ทันแล้ว
แล้วใครเป็นคนลงมือคะ
ลิโป้ครับ ลิโป้เป็นคนลงมือเองเลย ควบทวนออกมา แทงคอตั๋งโต๊ะตกจากรถ ตายตรงนั้นเลย พอตั๋งโต๊ะตายเท่านั้นแหละครับ บรรยากาศในเมืองนี่คือ เปลี่ยนไปเลย ผู้คนโห่ร้องดีใจกันใหญ่
ค่ะ คงอัดอั้นกันมานาน
ครับ ศพนี่ถูกเอาไปประจานแบบน่าสยดสยองเลย มีการเอาไขมันที่พุงมาจุดไฟแทนเทียนด้วย
โห สะท้อนความเกลียดชังมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนพรรคพวกครอบครัวตั๋งโต๊ะก็โดนกวาดล้างเรียบ
ค่ะ แล้วลิโป้ก็ได้เตียวเสียนไปครองสมใจ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ
ยังครับ ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของซัวหยง
อ๋อซัวหยง บัณฑิตคนสำคัญที่ตั๋งโต๊ะเคยอุปถัมภ์ไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอตั๋งโต๊ะตายซัวหยงก็ไปยืนร้องไห้ข้างศพด้วยความรู้สึกกตัญญูส่วนตัวนะครับ
ค่ะ แล้วอ้องอุ้นเห็นเข้า
สั่งประหารทันทีเลยครับ
โอ้ตรงนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกวิจารณ์เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ
คือถ้ามองในมุมการเมือง ก็อาจจะบอกว่าอ้องอุ้นทำเพื่อความเด็ดขาด ตัดไฟแต่ต้นลม ไม่ให้มีใครอะไรอาวรณ์อำนาจเก่า
ครับ กันปัญหาตามมา
แต่อีกมุมหนึ่งมันก็คือการสูญเสียปัญญาชนคนสำคัญของแผ่นดินไปเลยนะคะ แล้วก็อาจจะสะท้อนว่าอ้องอุ้นเองก็เริ่มระแวงเกินไปหรือเปล่า ซึ่งความระแวงนี้แหละค่ะ ที่อาจจะนำไปสู่ปัญหาใหม่ได้อีก
สรุปแล้วตอนนี้ของสามก๊กนี่เผยให้เห็นเลยนะครับว่า การวางแผนซ้อนแผน การใช้เล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองเนี่ยมันซับซ้อนและผลกระทบมันก็ต่อเนื่องกันไปหมดเลย
แล้วประเด็นที่น่าคิดต่อมากๆก็คือ การตัดสินใจของอ้องอุ้นเรื่องซัวหยงนี่แหละค่ะ ว่ามันจำเป็นจริงๆไหมเพื่อความมั่นคง หรือว่าเป็นความผิดพลาดที่เกิดจากอารมณ์ความระแวงส่วนตัว ซึ่งสุดท้ายมันจะนำไปสู่วงวนความขัดแย้งใหม่หรือเปล่า อันนี้น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว ขอบคุณคุณผู้ฟังสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe ช่องกันด้วยนะคะ